สวัสดี น้อง
อ้าวอะไร
ทำไร
อันนี้มันดุดมาตัวนี้
ไหนไหนไหน
อาจิตจาเดมวิเจอมารู้กวักมรกต
ดีใจกันดีใจกันฮะ บอกคนก่อน
ฮะ กวักมรกตอะไรอยู่
ทำไมเป็นบรรจุออมชมพูได้เนี่ย
ฮะ
ฮะ
เห็นไหม
เห็นนี่
นี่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 แกเอาใบเสียบไว้ไง แกปักใบ
ติดเหรอ ติดเหรอ
เอาปักใบเสียบนี่ท่านผู้ชมออมชมพูต้นเนี้ยตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวจะลื้อไปลื้อกวักให้ดูหัวกวัก ว้าย
ว้าย
ท่านผู้ชม
อะไร อะไรปิ้นโอ้
ลาก
ลากไอ้ไหน
ลากมันทะลุ
โอ้โห โอ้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 
ลาก ไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยมันนะมาทางนี้มาดูทางนี้เยอะแยะเลยเนี่ย
อ๋อ มามามา โอ้โห
นี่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 
นี่กวักกวักงั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาใบปักดินไว้เฉยๆ
โอ้
อันนี้เอาเอามาอาศัยกับต้นนี้ไว้ <laughs> รวมมิตร
ไหนไหน มาเขาเรียกมาฝากมาฝากไว้ก่อน
นี่นี่นี่ตุมูติมินะ
โอ้โหเออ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 
มันดูดูดูเห็นไหม นี่อันนี้สวยเนี่ย
เห็นเห็นเห็น
เป็นกีบขึ้น
สวย สวย
นี่นี่นี่
เฮ้ยอันนี้ก็สวยนี่มา
อุญญอาญาวันเนี่ย
เฮ้ยด่างปะเนี่ยอย่าเพิ่งแป๊บนึง
นี่นี่ นี่นี่ ฮะ
ด่างเรา
บ่แม
อือหือตกใจหมด
น ยอดทอง
ยอดทอง
กวักทอง
ไอเราก็นึกว่าด่างออก
นี่นี่นี่จะเอาจะรื้อยังไงอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาเลย
ไหน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยดูก่อน
ดึงเลยไหม
อืมอย่าไปดึง
เอ๊ะจะให้ดูหัวไง
หัวก็ต้องหาที่ง่ายดิหนู
นี่นี่ดูหยุดดูจะพาท่านผู้ชมดูก่อนจะไปเอาอะไรมางัดหัวให้ดูแป๊บ
อ่ะ โอเค นี่นะ ต้นนี้นะอืมมันเป็นด่างเจียวไหน
นี่นี่ โอ้ ย กำปูรุดรุดสัมบันนี่นี่
เอา แบบนี้
เอ๊ะก็พอปลูกใหม่มันเยอะอยู่ก้ามปูหลุด
โอเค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 
เดี๋ยวให้ดูหัว เดี๋ยวจะให้ดูทีละหัว
งัดมาจัดมา ค่อยงัดนะ
เพราะว่า
เฮ้ย
งานแม่พี่น้อง
ฮะทำไม
ก็จีนเปลี่ยนกระถางอยู่ขอขอดึงรถเด้อ
ดึงดึงเลยเหรอ
ก็สิเปลี่ยนกระถางอยู่
อ๋อโอ้โห
<laughs> อ่ะอัดเอาวันที่นี่
เจ๋ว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 
ติงตังกะติงติงตังริงยิงตังยิงตังยิงยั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 ง
เออ เออ <laughs>
อ่ะเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
เบิ่งหัวดิ โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่เอาใบมาเสียบเฉยๆนะ
<laughs>
อืม ดูดิ โอ้โห โอ้เริ่มเลยว่ะ
ดุดมาแล้วหัวเล็กหนึ่งหัวแทนแทน
หัวเล็กหนึ่งหัวแทนแทน
ปากเล็กก่อน
เอาไว้ก่อน
โอ้ ใบยังดีอยู่เลยพี่น้อง
อืม อืม แตกออกมาใหม่กันอะ ว้าย สุดยอดเลย
เด่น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 ดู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 
อืม อืม
เออ
อืม
อาเจียจีจะเดี๋ยวจีนับให้เบิ่งว่ามีจักหัวพี่น้อง อันก็ขอเวลาไปแกะหัวกันพี่น้อง
อืม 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 โอเค
เดี๋ยวมาจะมาเบิ่งเด้อว่ามีจักหัว
โอเค
ไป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 เบิ่ง
โอเค ไว้